ยูทูบเบอร์ ชื่อช่องอะไร BAIMai ROV Channel โอ้โหสุดยอดเลย
โอเคครับผมกำลังเดินทางไป The Ska Meeting อุ้ยเอาแล้วจุ้ย
ครับ
ครับ
อุ้ยเอาแล้วระเบิด จุ้ยนั่นไม่ชื่อเพื่อนเรา
อยู่กับ อาร์ ซี
เย่
แล้วก็ Dead Is
สวัสดีครับ
ใครไม่รู้
โอเคครับ โอเคผมตอนนี้กำลังต่อแถวนะฮะ
แถวยาวมาก
เมื่อกี้เจอคนรู้จักแล้วคนหนึ่งนะฮะ
ใครครับ
ใครฮะ
เออคนนะ
อ๋อคน
คน
เฮ้ย คน
โอเคผมตอนนี้พี่บี้ได้เปิดตัวแล้วเดี๋ยวเปิดตัวตอนเข้าห้องน้ำนะครับ เอาว่าเดี๋ยวออกไปยืนหน้าเวทีกันดีกว่าโอเคไป
ขอเสียงปรบมือให้กับเอกกับก้องเลยครับ
เดี๋ยวพี่บี้ทำอะไรนะ
แต่พี่พี่ทำฟองพุ่งไปนะครับ กับทีมเอ้ย
กับกับแฟนคลับครับ เหนื่อยมาก ก็เจอแฟนคลับผมด้วย สุดยอด อุ้ยเอาแล้วจุ้ย พี่นนท์บอกว่าเคยดูคลิปผมนะแล้วก็พี่นันแน่ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ใช่ดีอยู่ด้วยกันอยู่อะ พี่บอลก็เคยดูนะ
ช่องไหนฮะ
นนท์วันไลฟ์ละเมอ หลังจากที่ถ่ายคนอื่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเอารูปไว้ข้างหลังคลิปแล้วก็นี่กำลังต่อแถวถ่ายกับพี่บี้นะฮะ นี่คือถ่ายกับพี่บี้คนเดียว
แถวขนาดนี้ครับ
อุ้ยเอาแล้วจุ้ย ใบไม้ อาโอ วี Channel ยอดเลย สู้ให้ถึงล้านครับ อุ้ยเอาแล้วจุ้ย ใบไม้ อาโอ วี Channel ใบไม้ อา โอ Channel.